สำหรับ เอฟ ซี บริษัทธอร์ออโต้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะครับมาซื้อทองนะครับเพื่อเอาไปแจกให้กับสำหรับ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับที่จะเป็นแฟนตัวยงนะครับใครที่ติดตามชมเพจธอร์ออโต้อยู่นะครับ ก็อันนี้คือทองที่เราซื้อนะครับเราก็จะเอานำไปแจกนะครับตามที่เราไลฟ์สดกันไว้ตอนเย็นนะครับ ติดตามชมนะครับว่าใครจะได้รับนะครับสร้อยคอทองคำนะครับสองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ น้ำหนักทองนะครับ
หนึ่งสลึงครับชั่งออก สามจุดแปด นะครับพี่มาตรฐานจะไม่ต่ำกว่า สามจุดเจ็ดเก้า ครับพี่
สวัสดีครับผมก๊อตธอร์ออโต้นะครับวันนี้เรามีรถสวยๆนำเข้าหนึ่งคันนะครับเข้ามาใหม่เลยหนึ่งคันนะเป็นรถผู้บริหารมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เดี๋ยวมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวจะพาไปรับชมกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe ให้ผมด้วยนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์คันนี้ต้องบอกว่าน้อยมากๆนะหายากมากๆนะครับรถปีนี้นะครับไมล์จะอยู่แค่ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับน้อยมากสำหรับรถปีนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปรับชมกันเลยนะครับว่ารถคันนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างมาเริ่มกันที่ตัว ไฟหน้าเลยนะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟ โปรเจคเตอร์เลนนะครับแล้วก็ตัวไฟสูงนะครับจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับตัวนี้ส่วนไฟเลี้ยวก็ยังเป็นตัวหลอดไส้อยู่นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ ตัวไฟตัดหมอกให้สองตัวด้วยเลยนะครับด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าก็มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะครับมีด้านซ้ายแล้วก็ด้าน ขวาตัวนี้ให้นะครับหนึ่งจุด รวมเป็นสองจุดนะครับด้านหน้า มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมนะครับตามสไตล์ toyota เลยนะครับตัวนี้โลโก้โครเมียมกระจังหน้าสวยๆเลยนะครับ สวยสดงดงามนะครับตัวนี้ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมแล้วก็ไม่เคยพลิกคว่ำเลยนะครับตัวนี้ ทะเบียนซื้อคันนี้ ได้ทะเบียนตัวนี้ไปเลยนะครับ สามกนหนึ่งสาม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันที่ตัวยางรถนะครับ ยางตรงนี้เป็นยางขนาด รหัส สองหนึ่งห้าหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับหรือยางสิบหกนิ้วนั่นเองนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบหก นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นแม็กอลลอยแท้จากโรงงานเลยนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับเป็นตัวหัวกระจกรถนะครับตัวนี้ก็ได้เป็นพร้อมกับสีเดียวกับตัวถังเลยนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี แถมมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ มาต่อกันที่ตัวกระจกรถเลยนะครับ ตัวกระจกรถนี่ดูตรงนี้เลย ตาย toyota ยังอยู่ครบนะครับ เป็นกระจกแท้เลยนะครับ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แท้เลยนะตัวนี้ ติดฟิล์มให้แล้วกันสาดคันนี้ไม่มีให้นะครับ ตัวนี้ ส่วนที่จับก็เป็นโครเมียมเลยนะครับ โครเมียมแท้เลยนะครับคันนี้ ด้านในก็ไม่มีรอยเล็บรอยขีดข่วนรอยแมวข่วนเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ตัวน็อตนี่ กระจกตัวนี้ก็เดิมน็อตเดิมน็อตเดิมๆเลยนะครับ สภาพนะครับ ไม่มีงัดแงะอะไรนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ เลี่ยมสวย รถสภาพดีเลยนะครับคันนี้ คันนี้ซื้อไปเนี่ยขับออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้ มาดูกันที่ด้านท้ายเลยนะครับ ไฟไฟเบรกสามจุดนะครับ ไฟเลี้ยวสองจุดนะตัวนี้ มีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดเลยนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่อ่า ด้านซ้าย ดี โฟร์ เอส นะครับ สองจุดศูนย์ จี Camry นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารภายในกันเลยนะครับ ตัวนี้กว้างนะครับ ตัวนี้กว้างนะครับ จุคนเนี่ยลงไปนอนได้เลยสองคนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับด้านหลังคนนั่งด้านหลังได้เลยนะครับ ยางอะไหล่ก็มีให้พร้อมเลยนะครับ ประจงประแจนะครับ ซ่อมได้เลยนะครับ ครบทุกอย่างโช้คก็ครบนะครับ แม่แรงก็อยู่ครบ โอเค ประมาณนี้ครับ รถตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ สวยมาก เห็นแล้วอยากได้ไปขับเองเลยนะครับคันนี้ ฟิล์มก็ติดให้แล้วด้านหลัง ท่อไอเสียก็อยู่ด้านขวานะครับคันนี้ คันนี้นะครับรองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ นะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้หมดเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องโดยสารภายในเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างคันนี้อ่าออปชั่นคร่าวๆมีอะไรบ้างมาดูกันอ่ากุญแจไม่ได้เอามานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ พวงมาลัยก็ตามสไตล์เลยนะครับ เป็น full multifunction นะครับ ซ้ายเนี่ยลดเสียงเพิ่มเสียงได้หมดนะครับ control cruise ก็มีให้นะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็เป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟตัดหมอกตรงนี้ใช้ตรงนี้ได้เลย แล้วด้านซ้ายก็ไฟเลี้ยวนะครับ หรือว่าที่ปัดน้ำฝนนั่นเองใช้ได้ที่เดียวกันเลย ส่วนตัวนี้นะครับ กระจกเนี่ยสี่บานเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ รวมถึงหูกระจกรถด้วยนะครับ สามารถ control จากตรงนี้ได้เลยนะครับสี่ตัวนะ ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นล็อกเปิดแล้วก็ล็อกกระจกนะครับ กันเด็กเปิดปิดเล่นเองนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับ Memory Seat สองที่เลยนะครับ คันนี้เซ็ตได้สองที่เลยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ได้เป็นตัววิทยุนะครับบลูทูธยังไม่ได้นะคันนี้ มีแค่ ซี ดี แล้วก็เรดิโอแค่นั้นเองนะครับ เกียร์เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับตัวนี้ ตรงนี้ก็เป็น wireless charger นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับคันไหนชาร์จได้ก็ชาร์จได้เลยนะครับอ่า ไม่ได้เปิดต้องสตาร์ทรถก่อนไม่เป็นไรโอเค เบาะก็เป็นสีเบจนะครับแต่คันนี้จะไม่มีเบาะลมให้นะยังเป็นตัวเริ่มต้นอยู่เบาะลมไม่มีนะเห็นรูนะแต่ไม่มีลมขึ้นมาให้นะครับเสียดายคันนี้ เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านท้ายรถดีกว่าครับว่ากว้างแค่ไหนนะ นั่งได้กี่คน อ่า เนี่ย เข้าไปนั่งเลยสบายๆเลยสบายมากคันนี้นี่มีนี่ให้ด้วยใส่แก้วน้ำได้สองแก้ว มีแอร์ด้านหลังให้สองตัวนะครับเย็นๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ นั่งได้สบายเลยครับคนสูงร้อยแปดสิบก็นั่งได้สบายๆนะตัวใหญ่นะ ตรงกลางก็ยังถือว่านั่งแล้วก็ยังสบายนะ ถือว่าสบายนะเข็มขัดมีให้สามเส้นก็คือนั่งได้สูงสุดสามคนนั่นเองนะครับตัวนี้อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกันที่ตัวเครื่องยนต์รถเลยดีกว่าครับว่าสภาพเป็นยังไงคันนี้ มีรอยงัดแงะมีรอยอะไรไหมคันนี้ เดิมๆเลยนะคันนี้เดิมๆเลยเปิดไปเนี่ยน็อตตัวลงตัวน็อตเนี่ยผมบอกเลยว่า อืมตัวนี้เป็นโช้คลมนะ เป็นโช้คลมแล้วนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับดูตัวน็อตนะ เดิมๆเลยเห็นไหมไม่มีรอย งัดแงะไม่มีรอยหมุนเลยนะครับน็อตเดิมหมดไม่เคยเปลี่ยนอะไรมาทางนั้นนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นของปี ยี่สิบสามนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะยี่สิบสามต้นปีนะครับ ยี่สิบสามเดือนห้าน่าจะเดือนห้าต้นปี โอเคตัวน็อตเนี่ยเดิมๆเลยครับเนี่ยเดิมๆเลยสมเข้าไปเลยนะครับ เดิมๆเลยเดิมหมดนะคันนี้ไม่เคยชนเลยด้านหน้านี่ไม่เคยชนเลยนะเม็ดลง เม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับครบเนี่ยสวยสดงดงามนะครับครบเลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับคันนี้บอกเลยว่าได้ไปเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแล้วขับออกไปได้เลยนะครับคร่าวๆ ก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ยังเป็นเซลล์ใหม่อยู่นะครับมีคำติชมแนะอะไรนะครับแนะนำผมได้เลยนะครับจะนำไปปรับปรุงนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองครับสวัสดีครับ